สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ และผมนะครับอาจารย์ท๊อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะ มาครับ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม เข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เดี๋ยวรออาจารย์โอแชร์ก่อนนะ
ไม่ใช่แล้วก็ได้
อ่ารออาจารย์โอแชร์ก่อน
มา ทายเพื่อนชื่อเสกคิดยังไงกับเราคะ เขาเกลียดเราไหม
ไพ่บอกดูนะว่าดีหรือไม่ดีนะโดยอาจารย์โอ ไพ่บอกเขาก็ไม่ได้คิดเกลียดอะไรเรานะ
ไม่ได้เกลียดเลยค่ะ รู้สึกดีด้วยซ้ำ
อืม ไพ่ดูดีมีเมตตามหานิยมนะ แชร์แล้ว
แชร์แล้วนนสุขภาพ
ไพ่บอกสุขภาพยัง
แข็งแรง
ดีมีดีนะ มันยังดีอยู่ไม้เท้าเนี่ยยกยกดีอยู่นะ
อ่า
มาครับ กดแชร์ออกไปสิ เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อย
นะเก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์นะ นะกดแชร์กันออกไปครับนะทำตามกติกามารยาทที่เรามีนะ คนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ได้ว่ากัน นะ ใครเข้ามาก็กดแชร์ออกไปครับเมื่อกดแชร์แล้ว เราก็จะตอบให้นะสำหรับคนที่มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ มาแล้วมา
แชร์แล้วค่ะจอย คนคุยเก่ามีโอกาสกลับมาไหมคะ
ก็มันคุยกันได้อะนะ ถ้ามันมันต้องไปคุยกันก่อนไพ่ใบเนี้ยใช่ไหม
ก็ได้คุยอ่ะ
ก็ได้คุยมันมีโอกาสได้คุยคือ คุณจะให้ทำอะไรมันต้องหลังจากการคุยกันก่อนต้องเข้าใจให้ตรงกันตรงนี้ก่อนนะ ว่าท่านอาจารย์โอจะอธิบายอืมอธิบายว่าเป็นไพ่ดีนะ
ไพ่ดีนะไพ่ดี
มาครับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานและผมผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมนะ ท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านก็ยังขายอุปกรณ์ในการดูดวงอย่างเช่นไพ่ยิปซีอยู่ นะ
บิวตกงานอยากได้งานค่ะ แชร์แล้วนะคะ
เดี๋ยวดูให้นะว่าเจ้าจะได้งานไหมมีโอกาสได้งานถ้าไปสมัครนะไพ่มันว่าอย่างนี้นะใช่ไหม ไพ่บอกมีโอกาสได้งานถ้าคุณไปสมัคร
จะได้งานสมัครงานไว้นะคะ จะได้งานนะ
เราดูแค่ภายในสามวันนี้เท่านั้นนะครับนะถ้าเลย สามวันนี้ไปอิทธิพลไพ่ก็จะลดลงโดยธรรมชาติ ท่านอาจารย์โอ นะก็แนะนำครับใครที่อยากดวงดีเสริมดวงเสริมราศีด้วยการบูชาองค์ผีพระพระ
พระพิฆเนศค่ะ
พระพิฆเนศโดยมีท่านอาจารย์โอ มาแนะนำนะครับ นะ นะอ่ะนะถ้าอยากได้งานให้ให้สวดมนต์นะคาถาสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหะเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิเรทโยเรโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรเขาเรียกว่าพระคาถาเงินล้านนะครับนะซึ่งเอาไว้เจริญนะสมาธิ เจริญพุทธานุสติกรรมฐานนะจะได้มีมีลาภมีเงินมีทอง คาถานี้บทนี้มีอานุภาพสูงแต่แค่เพียงว่าจริงๆท่านจะไม่ให้ใครสวดเลยนะ เนี่ยผมสวดให้ทุกคนฟังเนี่ยผมไม่ได้ว่าสวดให้นะผมสวดให้ทุกคนฟังครั้งแรกก็เพราะให้ทุกคนไปสวดทีหลังได้นะ เพราะการสวดมนต์เนี่ยมันสำคัญในยุคปัจจุบันนี้ครับนะการงานการเงินเนี่ยมันหายากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียกอะไรเรียกว่าพลังงานบวกให้กับตัวเองก่อนแล้วถึงเวลาไปสมัครงานหรือทำอะไรเนี่ยจะสำเร็จง่ายขึ้น นะอ่ะอันนี้ก็พูดตามหลักความจริงครับนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม ก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับนะดูที่คำว่าสดถ้าเรายังมีคำว่าสดอยู่เนี่ย ผมกับอาจารย์โอ้ก็ยังอยู่ดูแลในรายการอยู่วันยังค่ำนะแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ
แชร์แล้วเอิญแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมครับ
ไพ่ไพ่ดีนะมีโอกาสนะไพ่สามวันนี้นะเราดูแค่รายสามวันนี้ครับนะ
คืนดีค่ะ
นะก็
คืนดีกันนะคะ ยังรักกันอยู่นะคะ สามวันนี้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดจาก บุพเพ เหตุ แห่งการเกิด นะมาครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเวน และตามด้วยคำถามครับ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับ นะเข้ามากันได้ครับ ดูที่คำว่าสดครับถ้ามีคำว่าสดได้เอ่อยังถามได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามอะไรต้องถามตอนที่มีคำว่าสดครับอยู่ตรงนี้ครับนะมองเห็นชัดครับนะ
อ่าใครใครเข้ามาแล้วนะคะ
คำว่าสด
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น คำถามนะคะ หนึ่งข้อค่ะ
นะ
เดี๋ยวเราจะตอบให้นะคะไพ่ยิปซีมีผลข้างหน้านี้ค่ะดูข้างหน้านี้ไพ่ยิปซีมีผล สามวันนะคะ
อืม ดูที่คำว่าสดนะครับเข้ามากันได้ครับนะถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่าเรายังอยู่นะเวลาจะถามอะไรก็ยังถามได้เพราะว่าเราจะตอบให้ข้างหน้านี่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราออกจากรายการไปแล้ว
ก็จะถามไม่ได้แล้วนะคะ
อืมนะ เอาเข้ามาแล้วถามได้เลยนะครับนะพิมพ์ถามได้เลยครับกดแชร์ออกไปก่อน แชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหนึ่งแชร์ก็ได้ครับนะหรือจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ก็ไม่ว่ากันนะเป็นธีมนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากันนะขอให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่ออย่างเดียว นะมาครับกดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์มาแล้ว
แชร์แล้วค่ะบิวยี่สิบแปดพ่อของลูก ที่เลิกไปจะกลับมาไหมคะจู่ๆทั้งเขาและแม่เขาทักมา
ต้องไปคุยกันก่อนนะ ทุกอย่างต้องไปคุยกันก่อนแต่ไพ่ของคุณดีนะไพ่มันจะออกมาในอนาคตมันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนพวกคุณบุกบั่นมานะนะเขาก็พยายามจะติดต่อคุณมาเขาก็พยายามจะ มาอยู่กับคุณให้ได้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปติดต่อกับเขาถ้าเขาติดต่อมาก็คุยไป นะ ถ้ามันดีก็คุยกันไปนะคุณบิวนะ มาติดต่อดูดวงข้างหลังกันได้นะครับนะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ้ สิริ หนึ่งห้า นะตามนี้ครับ และผมตามนี้ครับ นะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนามเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ ก็ ก็มันไพ่มันก็ออกมาดียังดีอยู่ไม่ได้ร้ายอะไรนะเพราะฉะนั้น มันก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างบ้างแหละในชีวิตเรานะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะมีใครจะถามอะไรเพิ่มก็ เข้ามากันได้อ๋อมีมีคนจ้องจะถามเพิ่มอยู่นะเนี่ยเอามาเข้ามาครับนะ ดูที่คำว่าสดครับถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่จะถามอะไรก็ถามได้ครับเห็นผมเห็นอยู่สามลูกตาเพราะฉะนั้นถามได้ครับมาเข้ามา
สว่างนภา
อืม
คนที่ทำงานน้ำมองเราเป็นคนแบบไหนคะ
ไม่แน่นอนครับเป็นคนอารมณ์ไม่คงที่คงวาครับผมจริงไหม
มองเราเป็นคนแบบคล้ายๆแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแปรปรวนขี้เขาเรียกอะไร
แปรปรวนครับ
ขี้เบื่ออะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ย
ไพ่มันว่างั้นนะ
แปรอารมณ์แปรปรวนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมอืม อ่าอีกคนว่าไงครับเห็นดูอยู่เข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับตอนนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ทำไมถึงคนที่ทำงานน้ำมองเราเป็นคนแบบไหนคะ
เป็นมองไม่แน่นอนเอาแค่นี้อารมณ์มันเปลี่ยน
งานน้ำมางานน้ำคืออะไร
ไม่รู้
หนึ่งยี่สิบถ้าหนูโทรหาแฟนอีกครั้งเขาจะรับไหมคะเขาจะยอมคุยด้วยไหมคะ
ไพ่บอกเขายังไม่คุยวันนี้อย่าไปคุยเลยนะ
พักก่อนนะคะ
พักก่อนวันนี้ไม่มีประโยชน์
พักผ่อน
นะวันนี้นะผมดูแค่วันนี้นะวันนี้ให้ นะคุณหนิงนะอย่าพึ่งนะ ทำใจให้นิ่งไว้ นะไปเดินเล่น
เดินที่ไหนอะ
เดินเล่นที่ตลาดสด
นั่นน่ะเขาจะมีให้เดินเหรอ
มี นะ
ไปรับเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สุด สุดนะ ท่านอาจารย์เออ นะ
ในฐานะที่ไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนเลยโคตรเบื่อเลยอะอยู่บ้าน
มันทุกคนก็เบื่อผมเองก็เบื่อไม่ไม่เบื่อแต่มันไปมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าผมไปที่ไหนมันก็เหมือนเมืองร้าง ไม่ต้องเอามากนะแถวสยามว่าคนเยอะๆอ่ะบรรยากาศมัน โอ้ นะผู้คนนี่จากไปเยอะ
เรารู้ได้ไงว่าสยามไม่มีคน
ก็เมื่อเช้านั่งรถแท็กซี่มาแท็กซี่เขาบอกว่าสยามไม่มีคนเลยบอกงี้ผมไปสยามผมมาเป็นรถประจำอยู่แถวสยามแต่บัดนี้ไม่มีคนผมก็ต้องมาขับอยู่ข้างนอกอ่าพูดอย่างนี้นะ
อืม
<coughs> นะ
อ๋อไอ้ที่แบบรับฝรั่งน่ะเหรอ
เบเดไม่ใช่ไงเบเดเบเดมีใครอยู่ไหมเบเดเบเดมีใครอยู่ไหมปรากฏว่าไม่มีใครอยู่นะครับหนังหนังเรื่องอะไรนะซอมบี้กินมือ เออเออ
อาจารย์ทอโดนหนังมากไปเปล่า
นั่นแหละเอาละหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ้จะไปแล้วผู้เป็นประธานจะไปแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ